รายงานการศึกษารายกรณี Case Study เรื่องการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยนวัตกรรม Means Model โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 จัดทำโดย นางสาวปาริฉัตร ต๊ะสินธุ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ให้ความสำคัญกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยโรงเรียนมีวิสัยทัศน์ ดูแลช่วยเหลือนักเรียน เน้นความปลอดภัย สร้างคนดีสู่สังคม โดยผู้บริหารมีการจัดประชุมประจำทุกเดือน เพื่อกำหนดทิศทางและกลยุทธ์ วัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน มีแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการประจำปี มี Means Model ดำเนินงานตามหลัก PDCA มีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยทุกปีการศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน มอบหมายให้บุคลากรปฏิบัติหน้าที่ตามโครงสร้างอย่างชัดเจน มีคู่มือการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นแนวทางในการดำเนินงานให้กับครู นักเรียน และผู้ปกครอง สร้างภาคีเครือข่าย ประสานความร่วมมือในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างรอบด้าน มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน และมีข้อมูลสารสนเทศที่พร้อมใช้งาน ส่งผลให้มีการพัฒนาป้องกัน แก้ไขปัญหาและส่งต่อ ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ได้ดำเนินงานครบทั้ง 5 ขั้นตอน 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ผ่านการเยี่ยมบ้านครบ 100% 2. การคัดกรองนักเรียนจากฐานข้อมูลทั้งระบบจากระบบ DMC ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ระบบวัดแววความสามารถพิเศษ 3. การส่งเสริมนักเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนครบทุกด้าน 4. การป้องกันและแก้ไข เชิญวิทยากรมาให้ความรู้เรื่องยาเสพติด และความปลอดภัย ส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรม การเข้าค่ายคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างพฤติกรรมเชิงบวกของนักเรียน 5. การส่งต่อด้านภายใน มีกิจกรรมซ่อมเสริม การมอบทุนการศึกษา การจัดตั้งกองทุนช่วยเพื่อนครู ผู้ปกครอง นักเรียน การส่งต่อภายนอก การประสานภาคีเครือข่าย ด้านการสนับสนุนด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์มีภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมในระบบเครือข่ายดังนี้ เครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อช่วยเหลือนักเรียนด้านการเรียน ด้านสุขภาพ ด้านเศรษฐกิจ และด้านอื่นๆ และมีการประสานขอความร่วมมือกับหน่วยการภายใน และหน่วยการภายนอก ช่วยสนับสนุนนักเรียน เช่น การฉีดวัคซีน การตรวจสุขภาพ การให้ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาด การสนับสนุนตัดผมฟรี การซ้อมแผนเผชิญเหตุ สาธิตการดับเพลิง โรงเรียนและภาคีเครือข่าย ประสานความร่วมมือ และมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ครูทุกคนได้รับการอบรมให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ มีการดำเนินงานตามแผนปฏิทิน การนิเทศ ติดตาม เช่น จัดประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง การเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง คณะกรรมการบริหารงานโรงเรียน มีการจัดประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำทุกเดือน เชิญวิทยากรมาอบรมให้ความรู้แก่คณะครูและบุคลากรในโรงเรียน และติดตามผลการทำงานในฝ่ายต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมกันหาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ทุกคน ได้รับการพัฒนาทักษะชีวิตในด้านต่างๆ ค้นพบตนเองและความถนัด ความสามารถของตนเอง ยอมรับความแตกต่างระหว่างตนเองและผู้อื่น นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 ระดับภูมิภาค ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ระดับดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ มีวิธีปฏิบัติในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยใช้ Means Model ซึ่งดำเนินได้อย่างเป็นระบบ และนักเรียนมีความปลอดภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ส่งเสริมนักเรียนให้พัฒนาตามวัย ให้มีความรู้คู่คุณธรรม ทักษะอาชีพ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จากรายงานการศึกษารายกรณี Case Study เรื่องการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยนวัตกรรม Means Model โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ ข้าพเจ้าจะได้นำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ